หลักการให้ EP 2 EP <laughs> 1พูดโคตรยาว แต่หลักการให้มันมีอะไรไม่ซับซ้อนนะครับ เราให้เพราะ เขารักเรา เราไม่ให้เพราะเรารักเขา และเราไม่ให้เพื่อให้เขามารักเราอันนี้เข้าใจ เราให้ กับคนที่ไม่รัก เราเรียกว่าการซื้อใช่ไหมการเช่าการยืม การจ้าง มาแตกประเด็นก็คือว่า คุณอาจจะเป็นคนที่ร่ำรวย มีเงินมีทอง เป็นป๋ากันนะเป็นเนตตี้นะ แต่เนี่ยคุณก็รวยแล้วคุณก็พาวถูกป่ะ คุณก็คิดว่าของแม่งซื้อได้หมดทุกอย่างเนี่ยมันซื้อได้จริงๆนะ แต่ซื้อได้แค่ของที่คุณอยากได้อย่างแม้กระทั่งคนนะผู้หญิงเนี่ย คุณไม่สามารถซื้อให้ผู้หญิงมาชอบคุณได้ โดยการเอาเงินไปซื้อเขา แต่ที่เขามาชอบคุณน่ะ เพราะเขาชอบเงินของคุณเขาเลยมาชอบคุณอันนี้เป็นไปได้ แล้วคุณเคยตอบสนองโดยการจ่ายให้เขา และคุณก็จะได้สิ่งตอบแทน เท่าที่คุณได้จ่ายเข้าไป คุณอาจจะได้ตัวเขาได้เข้าไปเที่ยวได้เซ็ก แน่นอนคุณไม่ได้ความรัก อันนี้เงินซื้อไม่ได้อันนี้เข้าใจถูกต้องในสังคมนะ แต่ถ้าคุณเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่แล้วคุณจะเอาเงินคุณไปชอบเขาแล้วคุณก็ฟาดเงินให้เขาเนี่ยให้เขามาชอบคุณเนี่ยอันนี้เป็นไปไม่ได้ อันนี้กรณีที่ว่า เราไปชอบผู้หญิงนะก็คือไม่สามารถ เอาเงินไปฟาดให้ผู้หญิงมาชอบได้แต่คุณต้องทำยังไง คุณต้องทำให้เขาอยากได้เงินของคุณ ไม่ใช่ให้คุณเอาเงิน ไปให้เขาโดยหวังว่าให้เขาชอบคุณ คุณต้องทำให้เขาอยากได้เงินของคุณ ไม่ผิดนะคนอยากได้เงินแล้วมาชอบนะไม่ผิดนะ แต่ถ้าที่ผิดมากสุดๆเลยนะก็คือว่าคุณเอาเงินน่ะ ไปให้เขาเพื่อให้เขามาชอบอันนี้ผิด มันไปไม่ได้ขัดธรรมชาติแต่ถ้าคุณแต่เขาอยากได้เงินคุณเขาเลยมาชอบคุณเนี่ยเป็นไปได้ คุณก็ตอบสนองด้วยการให้เงินเขา อันนี้ก็คือด้านไซส์หนึ่งนะ อีกด้านหนึ่งก็คือ ด้านของ คนที่เราไม่ได้ชอบแต่เขามาชอบเรา อันนี้ประเด็นใหญ่เลยนะก็คือว่าคุณต้องทำใจให้ได้ ว่าคนคนหนึ่งอ่ะ จะมารักคนคนหนึ่งได้เนี่ยมันต้องทำใจระดับหนึ่งนะ คุณต้องตอบแทนบุญคุณเขา อย่างผู้หญิงไปรักคุณเนี่ย ไม่ใช่คุณไปหลอกเขานะเพราะเขารักคุณนะคุณก็จะเหมือนกับ อีกไซส์หนึ่งใช่ไหม ถ้าคุณมีเงินมากคือเป็นผู้ชายคุณผู้นำเนี่ย คุณต้องตอบแทนบุญคุณผู้หญิงที่มาชอบคุณ ก็คือให้เงินเขาได้ เพราะเขาว่ารักคุณ เพราะเขาเอาตัวมาให้ เอาความรักมาให้ คุณควรที่จะตอบแทนบุญคุณของเขา โดยการ เลี้ยงดูเขา ตอนแรกคุณอาจจะไม่ชอบเขาอ่ะอันนี้เข้าใจ แต่เขามาดีไงเขามาดี เขาความรักมาให้คุณเขาชอบคุณเขาทุ่มเทให้คุณอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือคุณควรที่จะตอบแทนบุญคุณเขา โดยการให้เงินเขา <laughs> มันแปลกไหม อันเนี้ยแล้วเงินคุณจะไม่เสียเปล่าเงินคุณนะมันจะงอกเงย แล้วเขาจะรู้สึก งงๆนิดๆนะให้กูชอบมันทำไมมันเลี้ยงกูอะไรแบบนี้ <laughs> อันเนี้ยมันก็จะมาชนกันที่ตรงกลางพอดีก็เกิดความรักขึ้นแล้ววันหนึ่งคุณอาจจะชอบเขาเพราะเขารักคุณจริงๆแต่ถ้าคุณไม่ให้เงินกับคนที่เขาไม่รักคุณเนี่ย <laughs> อันเนี้ยคุณจะเสียเปล่า แต่ถ้าคุณให้เงินกับคนที่เขารักเงินของคุณ อันนี้เงินคุณไม่เสียเพราะคุณได้ตามที่คุณซื้อมันมีเป็นสามแบบนะ ฮะแต่คนส่วนใหญ่เลือกไม่ทำ แบบที่ถูกต้องก็คือว่า มีผู้หญิงมารักคุณ คุณควรที่จะตอบแทนบุญคุณเขาโดยการเลี้ยงดูเขา กลับกลายเป็นว่าคุณเองก็ไปหลอกเงินผู้หญิงคนนี้อีกทีหนึ่ง ก็คือคุณก็เป็นอีกไซส์หนึ่งของผู้หญิงที่หลอกเงินคุณ อันนี้คุณจะเข้าใจว่าการให้เนี่ย มันต้องให้แบบไหน แต่มนุษย์อ่ะก็คือว่า พอได้เปรียบอ่ะมันก็จะ ไม่ให้ถูกป่ะเพราะรู้แล้วว่าเขามารักเราเราจะให้เขาทำไม ถูกป่ะอันนี้ก็คือว่า อย่างผู้หญิงไม่ชอบเรา เราก็นอนรอ ไม่ต้องให้อะไรผู้หญิง เพราะเผื่อบางคนก็ขู่เอาด้วยก็คือว่า ไปไหนก็ต้องให้ผู้หญิงเลี้ยง ในทางกลับกันก็คือว่า เราไปชอบผู้หญิง แต่ผู้หญิงก็เห็นเงินของเรา ไปไหนเราก็ต้องเลี้ยงผู้หญิง เพื่อให้ผู้หญิงก็พอใจ แต่มันก็มีผู้หญิงดีๆนะ เขาแฟร์นะก็คือว่า อยากให้ความสัมพันธ์มันเกิดเดี๋ยวจะหาว่าไป <laughs> ให้ผู้ชาย เปย์ให้อ่ะแต่เขาก็เห็นว่าผู้ชายคนเนี้ย มีคุณค่ามากกว่าเงินก็มีนะก็คือ อาชีพของเขาเนี่ยแหละคุณค่าของเขาที่ได้เงินมา ที่เขาไม่ยอมให้ผู้หญิงดีๆบางคนเขาก็ไม่ยอมให้ผู้ชายเลี้ยงนะถ้ารู้ผู้ชายเนี่ยรวย แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หวังเงินด้วยนะแต่เขาไม่ได้หวังเงินตอนนี้ที่คุณมานั่งเปย์เขาเพราะเขานับว่าเป็นไปการซื้อเขาเขามีคุณค่ามากกว่านั้น เขาก็เปิดโอกาสให้คุณ ได้แสดง ความรัก ได้แสดง ความสามารถอะไรเงี้ยเพื่อให้เขาหลงรักให้ได้แต่ประมาณนั้นนะก็คือว่าอาจจะเป็นการแชร์กัน ก็มีนะก็คือผู้หญิงก็เปิดโอกาสเหมือนกัน แต่ก็มีผู้หญิงที่ไม่ดีในทางกลับกันมันก็มีเหมือนกันผู้ชายไม่ดี ผู้หญิงรวยหรือผู้หญิงมาชอบมันเนี่ย มันก็ไม่เคยออกอะไรเหมือนกันนะแล้วมันก็เอาฟรีตลอดนะเอาฟรีคือเอานะเอาแบบมีเซ็กกันนะเอาฟรีตลอด ไปเที่ยวไหนมาไหนก็นานๆก็ออกทีหนึ่งหรือไม่ก็ ให้ของขวัญวันเกิด ในแบบที่แบบว่าคิดเยอะก็คือว่า เผลอๆบางคนคำนวณด้วยนะก็คือว่า นอนกับผู้หญิงมันกี่ทีแล้วว่าอะไรประมาณเนี้ยก็ให้มันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวมันจะหนีไปซะก่อน เพราะผู้หญิงมันมีเงินถูกไหม ก็เลย เอาใจนิดหน่อยก็จะเห็นเยอะมากผู้ชายพวกนี้เยอะมาก ไม่เยอะไปธรรมดาเกือบทุกคนเลยนะก็คือเป็นลักษณะเนี้ยก็คือว่า มีแฟนแล้วแฟนก็ดีกับเขาอะไรเงี้ย <coughs> มันเองก็ <coughs> เอาใจแฟนนิดหน่อยก็คือว่า เอาใจแฟนนิดหน่อย ในวาระสำคัญต่างๆเช่นวันเกิด ก็จัดงานเลี้ยงซื้อเค้กให้ ซื้อมือถือให้ ปีละครั้ง หรือไม่ก็พาไปเที่ยว อ้าวอันนี้ไม่ถูกต้องเหรอ อันนี้ไม่ใช่เลยนะอันนี้ก็คือเหมือนกันว่า ผู้ชายเนี่ยมัน ไม่อยากให้ผู้หญิงไป เพราะมัน เป็นแฟนมันอะไรประมาณนั้นนะ แล้วมันก็ได้เอาเลยนะได้นอน โอกาสพิเศษต่างๆมันก็บริการนิดหน่อย เพียงพอกับไม่โดนด่าว่าไม่เคยทำอะไรให้ อันนี้ก็คือเข้าขั้นไม่ดีนะ แต่คนมองเป็นเรื่องปกติถูกป่ะ เป็นแฟนกันก็ซื้อของให้กันนิดหน่อยแต่ความจริงการซื้อของของเขาเนี่ย ก็เพราะว่าเห็นว่าเป็นแฟนกันมานานหรือไม่ก็ อยู่ด้วยกันมานานก็เลยต้องเอาใจหน่อยแต่มันก็มีในแอบแฝงก็คือว่า ไม่มีอะไรมากก็คือไม่ได้อยากผู้หญิงคนนี้เป็นคู่ เพียงแต่ไม่อยากผู้หญิงเนี้ย หนีออกจากตัวเองไปก็คือว่าไปหาใหม่ ก็หล่อเลี้ยงไว้ ส่วนใหญ่ผู้ชายพวกนี้ก็จะมี คนคุยหลายคน <laughs> เออ คือถ้าผู้ชายคนนั้นมันจะคล้ายๆกันอย่างหนึ่งก็คืออะไรว่า ไม่มีโครงการที่แบบว่า จะเป็นหลักเป็นฐานกับผู้หญิงคนนี้ก็คือไม่เคยคิดว่าจะแต่งงานจะอะไรอย่างเงี้ยเออ มันเป็นการซื้อเวลานะการให้กับผู้ชายประเภทเนี้ย คือมันเป็นคนส่วนใหญ่เลยนะ99%เลยนะ คือพูดไปมันก็โดนทุกคนนะแม้กระทั่งผมอ่ะ ก็คือเหมือนเป็นการซื้อเวลา ซื้อเวลาให้กับความสัมพันธ์ ให้ผู้หญิงอ่ะไม่คิดเยอะคือ มีให้บ้างอะไรเงี้ยหล่อเลี้ยงบ้าง แต่ถ้าอายุระดับหนึ่งแล้วเราไม่เคยคิด เอาผู้หญิงคนนี้ไปเป็นเมียแต่งงานอะไรเงี้ยก็คือ นั่นแหละ ตอนแรกตอนคือบางคนจะเถียงว่า ผมแฟนกันผมก็ซื้อมือถือให้แฟนเครื่องปีละเครื่องบางคนน้อยกว่านี้อีกนะ พาไปเที่ยวบ้างต่างประเทศบ้างสุดท้ายแล้วมัน จะบอกว่าผมยื้อเวลา ไม่ได้นะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณก็ยื้อเวลาจริงๆเพราะว่า พอความสัมพันธ์อ่ะมันถึงขีดสุดอ่ะผู้หญิงเริ่ม สอบถามสถานะว่าเราจะเป็นยังไงคือว่าจะแต่งงานกันหรือยัง สุดท้ายตัวผู้ชายเองอ่ะคุณจะรู้คุณเองว่า คุณก็ไม่ยอมขอเขาแต่งงานนั่นแหละ คำพูดทั้งหมดอ่ะมันก็เข้ามาหาคุณว่านั่นแหละคุณนะซื้อเวลาจริงๆแต่ตอนนี้ที่คุณทำอยู่คุณบอกคุณไม่ได้ซื้อเวลา คุณอาจจะเถียงผมว่าไม่ใช่นี่มากล่าวหากันแต่จริงคุณซื้อเวลาจริงๆ ก็คือแค่เหมือนผ่อนของอะเนาะ <laughs> สุดท้ายแล้วอ่ะของมันเสื่อมคุณค่าลงอ่ะคุณก็ไม่เอาเขาถูกไหม เพราะคุณอ่ะเห็นของเนี่ยมันกำลังใช้งานได้อยู่อ่ะคุณก็ผ่อนเพื่อใช้งานไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งหมดคุณค่าเงี้ยคือแก่นะ แล้วคุณก็ไม่จบกับเขาสักทีมันก็เหมือนผ่อนของแล้วผู้หญิงมันก็แย่เหมือนกันนะเอ้ยไม่ใช่ผู้หญิงเขาก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะคือคบกับผู้ชายคนนั้นมานานนะมีนะเคสเนี่ยเคสของผมเนี่ยก็คือว่า แม่งคบกันมาเป็น10 ปีเลยเว้ย ผู้ชายมันไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็ไม่ยอมทำอะไรไปมากกว่านั้นนะ ผู้หญิงคนเนี้ย ไม่คนนี้ดิ <laughs> ทุกคนนะ ทุกคนเลยนะก็รอ คบกับคนเนี้ยไม่มีนอกมีคนอื่นเลยนะคบคนนี้ไม่5 ปี10 ปีอ่ะผมมองแล้วผมว่าโคตรน่าสงสารนะ กลับกลายเป็นว่านะ ถ้าให้ผมพูดได้ก็คือว่าผมเจอผู้หญิงลักษณะเนี้ยผมบอกเลยว่า เรียบไปรีบหาใหม่เลยนะ หาคนคุยนะ แน่นอนนะคนคุยของคุณนะ ก็ต้องแพงกว่าเดิมต้องดีกว่าเดิม จังหวะเนี้ยอย่าให้เขารู้ตัว คุณหาผู้ชายคนใหม่เนี่ย ที่ดีกว่าเดิมเปิดโอกาสให้ผู้ชายคนใหม่เข้ามาที่ดีกว่าเดิม เพราะคุณเล่นคบมา3 ปี 5 ปีแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแปลว่าคุณอย่าหวังกับผู้ชายคนนี้นะแต่การบอกเลิกผู้ชายคนหนึ่งมันลำบากนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นยังไงอย่าบอกเลิกไปมันจะบ้าขนาดไหนเราไม่รู้ถูกไหม แล้วเกิดมาทำร้ายผู้หญิงเองอันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ หรือไม่ถ้ามันไม่ทำร้ายหรือว่าไปบอกเลิกมันแล้วมันก็ ไม่เป็นผู้เป็นคนนะ <laughs> ผู้ชายมันมีนะ ก็จะไปบอกเลิกมันแล้วกันแต่คุณก็ต้องแอบหาผู้ชายดีๆเปิดโอกาสให้คนดีๆเข้ามาดีคือหมายความว่าดีกว่าคนที่คุณคบอยู่ก็คือ มีคำตอบให้คุณรวยกว่าหล่อกว่าดีกว่า คุณต้องเปิดให้เขาเข้ามา อย่างนั้นเนี่ยผมการันตีเลยอ่ะ ถ้าคุณทำแบบว่ารักเดียวใจเดียวไม่มีใครใหม่อ่ะเดี๋ยวคุณจะพัง ตอนที่มันอ่ะ ตอนผู้ชายคนนี้แม่งไม่มีอะไรเหลือแล้วอ่ะก็คือว่าไม่ขอคุณแต่งงานการไม่ก้าวหน้า เงินเดือนไม่ขึ้น หรืออาจจะแบบว่า วันหนึ่งมันพิการหรือไม่มันหรือไม่มันก็แก่ตัวหง่อมไปอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่น่าพิสมัยถูกป่ะ เราแค่นี้ละกัน หลักการให้นะครับ